วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของน้องนุ่น ดาร์วิน นูนเญซ ที่ตอนนี้กำลังมีข่าวลือครึ่งฟ้าครึ่งใต้ว่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะจ่ายเงินดิบ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรไปซื้อฟลอเรียนเวียสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งถือเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ตอนนี้สื่อต่างประเทศออกมารายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าหงแดงอาจต้องหาทางปล่อยน้องนุ่นออกไป เพื่อหาหัวหอกคนใหม่มาแทน ถ้าถามว่าดาร์วิน นูนเญซเป็นกองหน้าที่แย่ไหม ต้องบอกว่าไม่เลยนะครับ คือเขาเป็นกองหน้าที่เกือบจะครบเครื่องไปแล้วครับ มีทั้งความรวดเร็วความคล่องแคล่ว จมูกไวหาตำแหน่งเก่ง แถมยังมีความหิวโหยอย่างมาก แต่ปัญหาก็คือจุดบกพร่องเพียงจุดเดียวของเขา กลับเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดของกองหน้า นั่นก็คือการยิงประตู มาดูสถิติที่น่าใจหายกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่มาเล่นในพรีเมียร์ลีก นูนเยสลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบห้า นัด แต่ยิงประตูได้แค่ ยี่สิบห้า ลูกเท่านั้น ถ้าแยกออกมาเป็นแต่ละฤดูกาลจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด ยิงได้ เก้า ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ลงเล่น สามสิบหก นัด ยิงไป สิบเอ็ด ประตู และฤดูกาลล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่น สามสิบ นัด ยิงได้แค่ ห้า ประตูเท่านั้น ฤดูกาลล่าสุดนี้แย่หนักมากเลยนะครับ เจ้าตัวลงเล่น สามสิบ นัด แต่ยิงได้แค่ ห้า ประตู ซึ่งทำให้เขาไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกของอาร์เนสล็อตอีกต่อไป และข่าวร้ายก็คือเขาถูกมองข้ามไปเรียบร้อยแล้ว เพราะถ้าเดียโก้โชต้าพร้อมลงสนาม เขาจะเป็นหัวหอกตัวจริงก่อน หรือไม่ก็ขยับหลุยส์ดิอาร์ตลงไปเล่นเป็น false nine แต่ข่าวดีก็คือตอนนี้มีสโมสรสนใจตัวเขาเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะจากซาอุดิอาระเบีย โดยทางอัลฮิลาลได้ติดต่อลิเวอร์พูลไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อสอบถามเงื่อนไขการย้ายตัว และมีรายงานว่าเขายินดีที่จะไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย จริงๆแล้วนะครับนักเตะบางคนก็ไม่เหมาะสมที่สมรภูมิที่ hardcore อย่างพรีเมียร์ลีกหรือเคมีไม่ลงตัวกับสไตล์การเล่นของทีม ก่อนหน้านี้เขาเคยเก่งมากนะครับ ยิง ยี่สิบหก ประตูใน ยี่สิบแปด เกมกับลีกโปรตุเกส และเขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีได้อีกด้วย ตอนนี้ลิเวอร์พูลตั้งราคาเขาไว้ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่พอเหมาะ และถ้าเขาย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย หรือลีกอื่นๆที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเขามากกว่า บางทีนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็แค่สภาพแวดล้อมใหม่ๆ และความเชื่อมั่นจากโค้ชที่เข้าใจเขาจริงๆ เท่านั้นเอง ติดตามกันต่อไปนะครับว่านูนเยสจะไปลงเอยที่สโมสรใด และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ